สวัสดีครับทุกท่าน ตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในรายการซ่ามูวี่รีวิว phase ที่สองนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวภาพยนตร์เรื่อง Fantastic Four สองพันสิบห้า เป็นหนังที่ผมบอกเลยนะว่าตอนที่มันเข้าฉายใหม่ๆเนี่ย ไม่กล้าดูเลยครับ เพราะกระแสมันแย่มากเลยนะตอนนั้นอะ ไม่อยากจะเสี่ยงครับ ยิ่งตอนนั้นผมเรียนอยู่ชั้นมัธยมด้วย ยังออกจากบ้านบ่อยไม่ค่อยได้ ก็เลยเก็บไว้ก่อนดีกว่า ผ่านไปหลายปีผมก็ไม่กล้าดูเรื่องนี้ครับ แต่พอมีเรื่องของวิกฤตเนี่ยมันว่างจัดครับ ก็เลยคิดว่าเอาวะ ขอลองดูสักครั้งละกัน จะได้คุยกับคนอื่นรู้เรื่องด้วย เพราะเวลามีใครพูดถึงหนังเรื่องนี้ ไม่ว่าจะในกลุ่มหนังหรือกลุ่ม Marvel ดี ซี เนี่ย ผมไม่กล้าเข้าไปคุยด้วยเลยนะ แล้วก็เผื่อตัวเองอ่ะจะชอบด้วย แบบเราอาจจะเป็นส่วนน้อยที่ชอบอะไรงี้ ผมคิดว่ามันเป็นกันทุกคนนะครับ แบบที่มันต้องมีเรื่องที่แบบคนส่วนใหญ่อะเกลียดมาก ไม่ชอบเลย แต่เราเป็นคนส่วนน้อยที่ชอบอะไรงี้ ผมก็เป็นนะ ผมว่างๆผมก็อาจจะหยิบเรื่องนั้นมารีวิวนะ หนังที่ผมบอกว่าผมเป็นส่วนน้อยที่ชอบ แต่เอา Fantastic Four นี่ก่อนดีกว่า แต่พอได้ลองดูก็เข้าใจเลยว่าทำไมคนถึงไม่ชอบเรื่องนี้กัน คือ มันเป็นหนังที่น่าเบื่อมากครับ บทหนังผมมองว่าไม่ได้รู้สึกแย่ขนาดนั้นนะ แต่การเดินเรื่องราวของมันคือแบบมันแบนมากอะแบบแบนละเอียดเลยนะ แบนจนรู้สึกว่าแม่งเอ้ยเมื่อไหร่จะจบวะ แต่ผมต้องบอกอย่างหนึ่งว่าผมชอบช่วงต้นเรื่องก่อนที่พวกสี่กายสิทธิ์นี่จะได้พลังนะครับ ผมรู้สึกว่าช่วงนั้นอ่ะมันน่าสนใจ แล้วจังหวะการเล่าก็ดีนะ ผมว่ามีการพาไปรู้จักกับตัวละครนู้นตัวละครนี้ก่อนไอรีดริชาร์ดนี่เป็นใครทำไมไอเบนกริมมารู้จักกับไอรีดริชาร์ดนี่ทำไมจอห์นนี่กับซูซาเนี่ยถึงเป็นพี่น้องกันทั้งที่เอ้ยไม่ใช่คนผิวสีแบบเดียวกัน แล้วประเด็นของด็อกเตอร์ดูมคืออะไรอันนี้หรือแม้แต่ตอนที่สร้างเครื่องไอ้ที่มันพาไปอีกมิติหนึ่งอ่ะเออผมก็รู้สึกว่ามันก็เล่าเรื่องโอเคนะช่วงนั้นแต่หลังจากที่ไอ้พวกนี้มันได้พลังมานะเหมือนสะดุดหินแล้วตกลงเหวอะครับ จากที่ตอนแรกคือผมว่ามันน่าสนใจอยู่บ้างนะเออการปูเรื่องมันก็ปูตัวละครก็ดีจังหวะการเผยตัวละครก็ดีประเด็นความคิดตัวละครก็ดีพอได้ แต่พอได้พลังปุ๊บคืออะไรก็ไม่รู้ครับเดี๋ยวไปนู่นไม่นี่บ้างพาไปหาตัวละครนี้เดี๋ยวคุยกันคือช่วงหลังนี่คือคุยกันแทบจะตลอดทั้งเรื่องเลยนะ แล้วไอ้ที่คุยกันเนี่ยมันก็ไม่ได้น่าสนใจเลย ผมมองว่าเอาเวลาไปเน้นที่ทั้งสี่คนเนี่ยเริ่มเรียนรู้พลังตัวเองน่าจะดีกว่าหรือว่าไปทำภารกิจเล็กๆก่อนก็น่าจะดี ไอช่วงนี้แบบฝึกอ่ะมันมีอยู่หน่อยนึงเอง แล้วก็คุยกันทั้งเรื่องเลย ส่วนในเรื่องของตัวละครเนี่ย ผมมองว่าทั้ง ห้า คนตัวละครหลักเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นไมค์ไทเลอร์ที่เล่นเป็นมิสเตอร์แฟนตาสติกหรือไมเคิลบีจอร์แดนที่เล่นเป็น Human Torch แล้วก็อีก สาม คนที่ผมจำชื่อนักแสดงไม่ได้ที่เล่นเป็น Invisible Woman The Thing แล้วก็ Doctor Doom เนี่ย ผมว่าเขาเล่นดีนะ แต่ว่าบทหนังอ่ะมันไม่ส่ง คือทั้งห้าคนเป็นดาราที่ดีในหนังที่น่าเบื่อมากอะครับ และถ้าถามผมว่าผมชอบใครที่สุดในเรื่องนี้ อันนี้ผมบอกเลยว่าผมชอบ Doctor Doom มาก คือบุคลิกแกคือเท่มากครับ พลังแกก็โหดดี แต่ผมก็เสียดายตัวละครนี้มากเหมือนกัน มันมาแบบมันแป๊บเดียวอ่ะไปแล้วก็ไปแล้วก็กลับอะครับ คือโคตรเซ็งอะครับ แป๊บเดียวเองอะน่าจะให้มามากกว่านี้ อีกอย่างที่ผมคิดว่าหนังมันทำได้ไม่ถึงเลยก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ของทั้งสี่คน มันไม่น่าเชื่อถือเลยครับ มันยังทำให้เรารู้สึกว่าไอ้สี่คนนี้มันผูกพันกันไม่ได้ครับ ไม่เข้าใจว่าไอ้สี่ตัวเนี้ยไปสนิทกันตอนไหนวะ ตอนดูเลยเราแทบไม่แคร์เลยนะ แต่อย่างน้อยตัวเอ่อรีดริชาร์ดกับเบนเนี่ยยังโอเค ยังเข้าใจได้ว่าไอ้สองคนนี้มันสนิทกัน ส่วนในเรื่องของงาน production ต่างๆ มันไม่มีอะไรให้พูดถึงเยอะเลย มันไม่ได้มีอะไรหวือหวา ไม่ได้มีความพิเศษ ซี จี ก็ลอยด้วยซ้ำไป ไอฉากต่างมิติแน่งอะโอ้โหหลอกมากเลยนะ โคตรหลอกเลย ยิ่งไอตอนที่ไอ Human Torch บินนี่แบบ กุมขมับอะสรุปเลยแล้วกันก็เสียดายสิ่งที่ช่วงแรกปูมามากเลยครับ คือหนังตอนแรกเดินมาดีแล้ว ไม่น่าไปสะดุดหินแล้วตกลงเหวเลยจริงๆ หนังน่าเบื่อไม่ได้มีอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษเลยนะ แต่ชื่นชมนักแสดงคือเขาเล่นดีนะ แต่ว่าบทมันไม่ส่งให้ พวกงาน production ต่างๆ ก็ไม่มีอะไรให้พูดถึงเลย ก็ นะ คะแนนเอาไปเลยครับ bad ครับ ก็เห็นว่าหนังมันมีปัญหาตั้งแต่ตอนถ่ายทำแล้วแหละ เขาบอกว่ามีการเปลี่ยนบทตอนช่วงถ่ายทำไปครึ่งเรื่องแล้ว Fox ก็เข้ามาแทรกแซงเยอะจนออกมาเป็นอย่างที่เห็นอย่างที่เราเห็นเนี่ยแหละ ก็ลืมๆมันไปเถอะ รอดูเวอร์ชั่นที่ Marvel Cinematic Universe เขาจะทำกันดีกว่า เห็นเริ่มมีข่าวมาบ้างแล้ว ลือๆกันว่าจะให้จอสวีดอนผู้กำกับจากอ่า Avenger ทั้งสองภาคกลับมาทำ Fantastic Four ให้ ผมว่าแกเป็นผู้กำกับที่กระจายบทได้ดีมากนะ ตัวละครทุกตัวเด่นๆเท่าๆกันเลย แต่ขอแค่บทดีๆหน่อยฮะ ไม่เอาแบบ Age of Ultron อะเออเล่น nerf Ultron ซะแบบโอ้โหเน่าเลย แล้วก็เห็นมีคนเชียร์ให้อ่าจอห์นคลาซินสกี้มารับบทเป็นมิสเตอร์แฟนตาสติกกันเยอะมากเลยนะ แถมเชียร์ให้เอมิลี่บลันต์เนี่ย มารับบทเป็นอ่า Invisible Woman ด้วยนะ อืม ธุรกิจครอบครัวเลย แต่ผมก็เห็นด้วยนะ เออ ผมก็เชียร์ อยากให้เขาทั้งคู่มาอยู่ในจักรวาล Marvel บ้าง ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็นี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ก็ใครมีความคิดเห็นยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์บอกด้านล่างนะครับว่าคุณชอบหรือไม่ชอบ ส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ ไปกดไลค์เพจซ่ามูวี่ด้วยนะครับเราจะอัปเดตข่าวสารไปเรื่อยๆเผื่อเวลาเรามีคลิปใหม่ๆก็จะอัปเดตในเพจนั้นด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บาย